กับเบรกเราคิดถึงเพียงเพื่อนสนิทแต่กับคุณปิ่นเรารู้สึกมากกว่านั้นหลังจากนี้เราก็จะได้เจอคุณปิ่นทุกเช้าคำ่ำเราจะทำให้คุณปิ่นหลงเสน่ห์เราให้ได้ขอประทานอภัยเพคะหญิงมิทราบว่าอนินเมียคันตุกะเอกปีบนั้นหอมนะัก เพราะว่าแก้มของคุณปิดหอมกว่าหลายเท่า อะไรตรงนี้เจ้าคะพี่ก้อยค่ะหญิงอยากแกะสลับมะม่วงช่วยไปหามะม่วงให้หญิงทีค่ะเจ้าค่ะ วันนี้ท่านหญิงหยอกเย้าอะไรคุณหญิงปิ่นหรือเพคะเห็นวิ่งหน้าตาตื่นเข้าตำมหนักบัวแถมยังสั่งบ่าวพร่ให้ผ่ามาม่วงกันยกใหญ่ก็แค่หอมแก้มคุณปิ่นตกใจมากเลยหรือมากเลคะเปรกว่าคุณปิ่นจะหวั่นไว้บ้างไหมท่านหญิงทรงทำถึงเพียงนี้คุณหญิงปิ่นต้องรู้สึกอะไรบ้างเลยเพคะ ทำอย่างไรถึงจะรู้ใจคุณปิ่นต้องพิสูจน์เพคะพิสูจน์อย่างไรทำให้หึงสิเพคะถ้าคุณหญิงปิ่นมีอาการหึงแปลว่ามีใจเพคะ น้ำชาไพาคะเมะื่อวานคุณเอื้งไปเยาวราชสนุกไหมคะสน,นุกเจ้าอาหารและขนมก็อร่อยมากเจ้าคุณเอื้งลองชิมขนมวงังเราสิว่าจะสู้ขนมที่เยาวราชได้หรือไม่ ท่านหญิงอันิงกับเจ้าเอิ้อฟ้านี่เจ้าคะพอก่อนเจ้าพี่ว่าพี่น่าจะกินไม่หมดนะเจ้า <laughs> อยู่ด้วยกันแล้วงามรากับนางฟ้าในเทพนิยายเลยนะเจ้าคะ่ะเจ้าเรื่องฟ้านั้ง,งามนักหน้าตาจิ้มริมพิมพ์เผากิริยามารยาทเรียบร้อยสมเป็นกุลสตรีเหลือเกินเจ้าคะ่ะ คุณห,หญิงปิ่นก็งามเหลือเกินกิริยาเรียบร้อยน่ารักไม่ต่างกันเจ้าคะ่ะหรือคะท่านหญิงอนันนี้ก็งามยิ่งอยู่ด้วยกันแล้วงามรากับภาพวาดเลยนะเจ้าคะ่ะ เหมือนว่าคนงามของพี่ก้อยทั้งสองคนเดินเคียงข้างกันมานู่นละค่ะสวัสดีคุณปินกำลังแกะสลักมะม่วงอยู่เลยค่ะเพคะสวัสดีเจ้าสวัสดีค่ะคุณเอื้องพ่อจะมีอะไรให้เราและคุณเอื้องรับประทานหรือไม่คะมีขนมช่อม่วงเพคะ ก้อยหญิงวานไปนำขนมมาให้ท่านหญิงทีเจ้าค่ะเราพาคุณเอื้องมาที่ตำหนักบัวเพราะว่าอวดคุณเอื้องไว้มากเหลือเกินค่ะว่าเครื่องว่างที่ตำหนักบัวถูกปากเรานักหรือคะจริงๆเจ้าเจ้าน้องเอ๋ยชมไม่ขาดปากเลยว่าเครื่องว่างตำหนักบัวนั้นรถดีนักจริงเจ้าค่ะ ขอบคุณเจ้าปรีดน่ากินนะักจริงด้วยคุณปิ่นทำเองหรือเจ้าหญิงกับพี่ก้อยช่วยกันทำเพคะ รับประทานเยอะๆนะเพคะได้เจ้าดอนนะเจ้าค่อยๆกินนะเจ้าอร่อยนะปิ่มือคุณปิ่น น่าเสียดายที่ญิงทำไว้ไม่มากหญิงไม่ทราบว่าท่านหญิงจะเสด็จมาและยิ่งไม่ทราบว่าจะมีอาคารปุกะมาเพิ่มงั้นเรามาช่วยกันทำเพิ่มดีไหมเจ้าพี่จะได้เรียนรู้การทำจากคุณปิ่นด้วยเจ้าเกรงว่าหญิงจะไม่เลยงั้นวานคุณปิ่นช่วยสอนทีได้หรือไม่ เจ้าน้องขอบคุณค่ะจับเ,าเบาๆนะเพคะระวังกลีดจะเสีย แค่นี้ก็รับประทานได้แล้วเพคะน่ากินเหลือเกินเจ้าเปรกไปหยิบทานทีเพคะนี่เพคะขอบคุณค่ะ มือคุณเอื้องไปโดนอะไรคะน่าจะโดนความรำคาเดี๋ยวยิงทำแพลนะคะเจ้าปริกไปเอาว่านหางจระเข้มาทีเจ้าค่ะนั่นฉันคนเอื้องไปนั่งก่อนดีกว่าค่ะเจ้าคุณเป็นห่วงอาน,นินกับคุณเอื้องเหรอคะเปล่าคะ่ะ ต้องตาเราแล้วบอกอีกทีสิว่าไม่ได้ถึงไม่ได้ห่วงเรา be the best version of yourself with g r a s y box set pyramids x ปิ่นพักจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ line id pyramids official